โอเคเดี๋ยวไปลองรถยาริสหน่อยครับมาวันนี้มียาริสเข้ามาคันหนึ่ง มา สวยนะสวยสวยยาริสสวย มาลองรถก่อนครับ ภายในสะอาดภายในสะอาดเลย รถบ้านครับรถบ้าน คันนี้ก็ยาริสปีอะไรครับน้องการ
รถปี15ค่ะ
เฮ้ยปี14หรือเปล่า
15
ใช่เหรอ
ใช่เป็น 14.15
โอเค ไม่ฉันลองดูเฉยๆโอเคไป ลองขับดู ก็แอร์เย็นนะ แอร์เย็นตัวนี้ก็ท่อแต่ง ดังนุ่มๆดังนุ่มๆแอร์แบ็คคู่ แอร์แบ็คคู่นะแอร์แบ็คคู่วิทยุเดิมจ้า ไมล์นี่เท่าไหร่120,000ครับไมล์120,000ภายในสะอาดเยี่ยม รถสวยขับดีพงยนต์รถบ้านเกรดเอครับ พี่หนุ่มใจดี0866662616ก็มาลองเล่นลองรถนิดนึง ลอง feeling รถหน่อย ก็โอเคช่วงล่างไม่มีดัง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่มีดังครับ ก็ขับโอเค ขับดีอยู่ ภายในสะอาดไม่มีเจาะนะครับ เสียงท่อก็จะดังนุ่มๆดังนุ่มๆ โอเค ขับดีขับดี พื้นลูกระนาดไม่มีดังเลย ไม่มีดังก็แก๊กแก๊ก โอเค โอเค โอเคครับ เรียบร้อยครับโอเค แอร์เย็นขับดีไม่มีดังครับ
ผ่อนเดือนเท่าไหร่คะ
ผ่อนเดือนหนึ่ง จำไม่ได้ครับ
<laughs> 5,000กว่าบาทเองค่ะ
<laughs> 5,000 กว่าบาทก็ 5,000 กว่าบาทนี่ มีโปรช่วยหรือยัง
ยัง
ยังใช่ไหมแสดงว่าผ่อนตลอดสัญญาก็ 7,000 กว่าบาทถูกป่ะ
ไม่ถึง5,000กว่าบาทตลอดสัญญาคือ5,000กว่าบาท
อ้าวเหรอเฮ้ย 5,000 บาทจริงเหรอ
เออ ใช่
อ้าวทำไมถูกจัง
ถูกยังไม่มีโปรค่าช่วยเดือนละ2,000อีก5งวด
อ๋อก็แสดงว่าเฮ้ยใช่เหรอ นี่ถ่ายอยู่ไหมเนี่ย
ใช่อยู่
ผ่อนเท่าไหร่เอาให้แน่ๆตลอดสัญญา
5,000กว่าบาท ใช่
ไม่ถูกจัง
ถูก
แสดงว่าถ้าช่วยแล้วก็ต้องผ่อน 3,000 กว่าบาทดิ
ใช่
เอาเช็คให้แน่ๆนะ
ชัวร์
โอเคตามนั้นเซลล์การรับผิดชอบนะครับ
<laughs>
บอกว่าผ่อนเริ่มต้น 3,000 กว่าบาทเซลล์การรับผิดชอบเองครับโอเค รีบจองรีบจัดรีบจบ จะปีใหม่แล้วครับลูกค้ารางวัลชีวิตสักคันหนึ่งครับ พี่หนุ่มพงษ์ยนต์รถบ้านเกรดเอ 0866662616 มีปัญหาเรื่องการออกรถโทรมาครับ เยี่ยม สวัสดีครับลูกค้า พี่หนุ่มจากร้านพงยนต์นะก็วันนี้ก็มียารีส5 ประตูนะครับลูกค้าสวยเลยคันนี้สวยสวยบอกเลยว่าสวยโดนใจวัยรุ่นแน่นอน รถปี15นะครับลูกค้าราคาอยู่ที่ 300,000 ต้น ผ่อนตลอดสัญญาช้าช้าชัดๆนะครับตลอดสัญญา 5,000 ปลายมีโปรช่วยค่างวด 10,000 บาท งวดละ 2,000 บาท5 เดือนลูกค้า5 เดือนแรกลูกค้าจะผ่อน 3,000 ปลาย5 เดือนนะครับช้าๆชัดๆ 3,000 ปลาย5 เดือนนะครับตลอดสัญญา 5,000 ปลายตลอดสัญญา โอเค ลูกค้ารถสวยขับดีนะครับ 1.2e ลูกค้าตัวนี้เป็น 1.2e รถสวย5 ประตูครับ จองจัดจบที่พงยนต์รถบ้านเกรด A ครับนะ พี่หนุ่มใจดี 0866662616 มาครับลูกค้าจะปีใหม่แล้วลูกค้าหารถกลับบ้านสักคันหนึ่งนะรางวัลชีวิตครับลูกค้ามา สวย โทรหาเลยครับพี่หนุ่มพงยนต์รถบ้าน 7A 0866662616 เยี่ยม